สวัสดีนักเรียนม หนึ่ง ห้องครูเม่นทุกคนครับ คลิปนี้นะคะเป็นเรื่องของเลขยกกำลังครับเป็นเรื่องใหม่เป็นคลิปแรกของเรื่องของเลขยกกำลังนะครับก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเลขยกกำลังก่อน อันนี้ก็คือหน้าตาของเลขยกกำลังนะครับอันนี้คือหน้าตาของเลขยกกำลังโดยส่วนประกอบของเลขยกกำลังนะครับจะ มี ตัวเลขที่อยู่ข้างล่างอันนี้นะครับเราเรียกว่าฐาน นะครับอันนี้เราเรียกว่าฐานส่วนเลขข้างบนนี้นะครับเราเรียกว่า เลขชี้กำลังนะครับเราเรียกว่าเลขชี้กำลังเนาะโอเคความหมายของเขานะครับก็คือ ไอ a ยกกำลัง n เนี่ยก็คือเอา a เนี่ยครับไปคูณกันทั้งหมด n ตัวก็คือตัวเลขตัวนั้นนะครับ คูณกันตามจำนวนของเลขชี้กำลัง อ่าเอาไปคูณกันเอาเลขตัวเดิมนั่นแหละนะครับไปคูณกับตัวเองคูณซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับตามจำนวนของเลขชี้กำลังอย่างเช่นตัวอย่างอันนี้นะครับที่เห็นห้ายกกำลังสี่นะครับห้ายกกำลังสี่อันนี้เราสามารถ ก็คือ ห้าคูณกันสี่ตัวนะครับ เวลาหาว่ามันมีค่าเท่าไหร่นะครับก็คือห้า คูณกันสี่ตัว แบบนี้นะครับห้าคูณกันสี่ตัวแบบนี้แล้วก็อาจับคูณกันไปเรื่อยๆนะครับก็จะได้คำตอบออกมาว่าห้ายกกำลังสี่เนี่ยได้เท่าไหร่ในการอ่านนะครับในการอ่านเลขยกกำลังเราสามารถอ่านได้ หลายแบบนะครับอย่างเช่นแบบนี้เราก็จะอ่านว่าห้ายกกำลังสี่เหมือนที่ครูพูดไปเมื่อกี้นะครับห้ายกกำลังสี่หรือจะอ่านเป็นห้ากำลังสี่ก็ได้เช่นกันหรือจะอ่านเป็นกำลังสี่ของห้าก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ในในการสอนเนาะครูก็อาจจะพูดสลับไปสลับมาก็ให้เข้าใจตรงกันว่ามันคือเลขยกกำลังนั่นนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างก็คือให้หา ว่าเลขยกกำลังต่อไปนี้เขียนแทนจำนวนใดก็คือให้หาว่าพอเอ่อคูณอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะได้คำตอบเป็นเลขอะไรนั่นเองนะครับเป็นเลขอะไร โอเคเรามาดูอันแรกครับอันแรกก็คือสี่ยกกำลังสาม สี่ยกกำลังสามก็คือสี่คูณกันทั้งหมดสามตัวนะครับก็คือสี่คูณกันทั้งหมดสามตัวตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามเราก็จับมาคูณกันครับ อ่าจับคูณแบบนี้ก็ได้สี่คูณสี่เป็นสิบหกเนาะอ่าแล้วก็สิบหกคูณอีกสี่ สิบหกคูณอีกสี่ก็จะเป็นทั้งหมดหกสิบสี่นั่นเองเนาะอ่าเพราะฉะนั้นสี่กำลังสามก็คือมีค่าเท่ากับ หกสิบสี่นั่นเอง นะครับหกสิบสี่ต่อมาครับลบสองกำลังสามครับข้อที่สองลบสองกำลังสามก็คือลบสองคูณกันสามตัวครับ ลบสองคูณกันสามตัวลบสองตัวที่หนึ่ง คูณกับลบสองตัวที่สอง คูณกับลบสองตัวที่สามแบบนี้ครับแล้วก็คูณไปครับ อ่า ลบสองคูณลบสองลบคูณลบกลายเป็นบวกถูกไหมลบคูณลบกลายเป็นบวกเครื่องอาจำนวนชนิดเดียวกันก็ยังคงได้ใช้ในเรื่องของจำนวนเต็มเหมือนเดิมนะครับจำนวนชนิดเดียวกันคูณกันไม่ต้องใส่ลบ สอง สองเป็นสี่เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นสี่ครับแล้วก็ไปคูณกับสองตัวนี้มีลบเอ่อตัวนี้ไม่มีลบแต่ว่าอันนี้มีลบเพราะฉะนั้นคูณกันแล้วคำตอบต้องใส่ลบเข้าไปด้วยนะครับสี่ สองเป็นแปดเพราะฉะนั้นลบสองกำลังสามนะครับลบสองกำลังสามมีค่าเท่ากับ ลบแปดนั่นเองนะครับลบสองทั้งหมดยกกำลังสามเนาะนะครับทีนี้ต่อมาครับตัวอย่างที่สามจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างกันก็คือว่า อันนึงมีวงเล็บถูกไหมครับมีวงเล็บส่วนอันนึงไม่มีวงเล็บอันนี้ต่างกันนะครับคำตอบที่ได้ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับวิธีการทำก็แตกต่างกันเนาะเอาเรามาดูครับ ถ้าไม่มีวงเล็บแบบตัวข้อสองนี้นะครับให้เราใส่ลบไว้ข้างหน้าแบบนี้เลยครับก็คือคูณกันเสร็จแล้วค่อยมาเติมลบนั่นเอง ก็นี่เหมือนกับลบสองตัวนี้ยกกำลังสามถูกไหมครับก็เหมือนเราเอาสอง สองคูณกันสามตัวครับ สองคูณกันสามตัวคูณเสร็จแล้วได้เท่าไหร่ก็ค่อยเอามาใส่ลบทีหลังสองคูณกันสามตัวครับสองคูณสองเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปดได้แปดแล้วเราก็ใส่ลบเข้าไปตรงนี้ด้วยนะครับใส่ลบเข้าไปตรงนี้ด้วย อ่าโอเคต่อมาครับเราไปดู ตัวอย่างที่สี่ครับ โอเคตัวอย่างที่สี่ครับลบห้ากำลังสองครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับเราใส่ลบก่อนเนาะแล้วก็อ่าแบบนี้ครับใส่ลบไว้แล้วก็นำตัวเลขไปคูณกันยกกำลังสองก็คือคูณกันสองครั้งนะครับคูณกันสองครั้งห้า ห้า ยี่สิบห้าครับได้เท่าไหร่ก็ใส่ลบเข้าไปก็จะเป็นลบยี่สิบห้านั่นเองนะครับ ต่อมาครับตัวอย่างที่ห้าครับตัวอย่างที่ห้าอ่าลบ ห้าทั้งหมดยกกำลังสองครับอันนี้ก็คือต้องเอาลบห้าคูณกันสองครั้งนะครับจะเห็นไหมว่ามันจะต่างกันเนาะนะครับลบห้าคูณกันสองครั้ง อ่ะลบคูณลบไม่มีลบถูกไหมครับลบคูณลบไม่มีลบเพราะฉะนั้นก็จะเป็นยี่สิบห้าเฉยๆนะครับเป็นยี่สิบห้าต่อไปตัวอย่างที่หกครับเก้ายกกำลังหนึ่ง เก้ายกกำลังหนึ่งก็คือเก้าคูณกันแค่หนึ่งตัวถูกไหมครับเก้าคูณกันหนึ่งตัวก็เป็นเก้าเฉยๆนั่นเองเพราะฉะนั้นยกกำลังหนึ่งก็คือได้ตัวเดิมหรืออาจจะไม่เขียนก็ได้นะครับบางทีเราไปเจอเลขยกกำลังเนาะเขาไม่เขียนมาแสดงว่ามันยกกำลังหนึ่งอยู่นั่นเองอันนี้ก็คือตัวอย่างทั้งหมดนะครับที่ ยกตัวอย่างมาให้ดูโอเคเนาะต่อไปนะครับนักเรียนก็ให้เรียนลองทำนะครับลองทำอันนี้นะครับเป็นการหา ว่าเลขยกกำลังเหล่านี้นะครับ เขียนแทนจำนวนใดนะครับ นักเรียนทำเหมือนเมื่อที่คุณครูทำพาทำเมื่อกี้ครับ เช่นเคยครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปตัวสมุดจดของนักเรียน แล้วก็ตัวแบบฝึกหัดที่ทำเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อที่ส่วนท้ายของงานด้วย จากนั้นก็ถ่ายรูปส่งเข้าไปใน Google Classroom ครับ ครูก็จะตรวจและให้คะแนนต่อไป ใครที่ไม่ได้เข้า Google Classroom ครับ ก็ส่งมาที่ Messenger หรือว่าแชทส่วนตัวได้นะครับ คุณครูก็จะรับงานในส่วนนั้นด้วย แล้วก็จะตรวจให้คะแนนเช่นกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้จุดเริ่มต้นของเลขยกกำลังในคลิปแรกนะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ